สวัสดีค่ะ Tara นะคะ วันนี้วันที่ 15 เดือนเมษาค่ะ เป็นวันเสาร์ค่ะในอเมริกา วันนี้ฮาร่าตื่นเช้าเพราะฮาร่าไปไลฟ์สดกับครูเอค่ะ เป็นคุณครูที่ Bangkok Thailand ค่ะ เขาแค่อยากรู้ว่าในอเมริกาฮาร่าเรียนออนไลน์ยังไงค่ะ น่าสนใจมากๆเลยนะคะฮาร่าลิงก์วิดีโอไว้ข้างล่างถ้า ผู้ชมอยากจะดูค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มกับข่าวเลยค่ะ วิดีโอวันนี้นะคะมีข่าวเกี่ยวกับผู้นำเกาหลีเหนือค่ะ แล้วก็มีข่าวเกี่ยวกับรัฐในอเมริกา Georgia ที่อยากจะ reopen ค่ะ ข่าวสุดท้ายเกี่ยวกับสหรัฐคิดภาษีสินค้าจากเมืองไทยค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังข่าวกันเลยค่ะ
Well, a new report out this morning, not yet confirmed by Fox News, but our correspondents are working on it, says that China has now sent a team of medical experts over to North Korea to take a look at Kim Jong Un. This comes as the North Korean leader's health remains unclear. Based on what is known publicly and based on what you know about the regime, what's your best guess as to where he actually is?
เมื่อกี้นี้นะคะที่นักข่าวพูดก็คือตอนนี้ไม่มีใครรู้เลยค่ะ ไม่ confirm ว่าผู้นำเกาหลีเสียชีวิตหรือว่าป่วยหนักค่ะ และรู้อย่างเดียวก็คือเขาสั่งให้หมอจากเมืองจีนไปช่วยคิมจองอึนค่ะ เดี๋ยวเราฟังกันว่าผู้ชายเขาต้องพูดอะไรค่ะ
Well, quite simply, we don't know. As you point out, we've had rumors, everything from he's dead, he's brain dead, then U.S. intelligence saying that he was seen walking around the port city of Wonsan several days ago and that he may have evacuated himself to the Wonsan simply to avoid being infected by COVID.
นักข่าวผู้ชายก็พูดเหมือนนักข่าวผู้หญิงค่ะว่าเราไม่มี ข้อมูลอะไรที่จะ confirm ว่าคิมจองอึนเขาเสียหรือว่า ป่วยหนักค่ะ แล้วบางคนเขา spread rumors บอกว่าคิมจองอึน brain dead หรือว่าเมื่อกี้นี่เห็นเดินอยู่เลยอะไรอย่างนั้นนะคะ so เราไม่รู้เลยค่ะว่าอะไรเกิดขึ้นอยู่ สรุปนะคะข่าวนี้ยังเป็นข่าวลืออยู่ค่ะ ถ้าฮาร่ามีอัปเดตอะไรเดี๋ยวฮาร่าจะมาอัปเดตคลิปหน้าค่ะ โอเคค่ะ ข่าวต่อไป
Georgia, one of the states lifting restrictions, customers returning to hair salons, tattoo parlors, and bowling alleys. Some business owners eager to open, others fearing it's too soon.
Georgia เป็นรัฐในอเมริกาค่ะ คนที่นั่นเขาอยากจะเปิด เขาอยากเปิดเมืองมากๆ ตอนนี้คนเข้าไปสลอนสลอนทำผม สลอนสระผม จิมที่ออกกำลังกายนะคะ เริ่มเปิดแล้วค่ะ หลายคนเห็นกับ plan นี้แล้วหลายคนไม่เห็นด้วยค่ะ สำหรับฮาร่านะคะฮาร่าอยากจะใส่ความคิดของฮาร่าเข้าไปค่ะ Tara ไม่ค่อยเห็นด้วยค่ะ เราอาจจะเปิดได้ during the summer ใน months June July and August เราอาจจะเปิดได้ แต่ว่าตอนนี้ Numbers ของผู้เสียชีวิตกับคนติดเชื้อขึ้นลงมันไม่ค่อย stable ค่ะ เราไม่รู้ so it's better to be safe แล้วก็แข็งแรงสุขภาพดี instead of ไปออกไปข้างนอกแล้ว being exposed to the virus รูปข้างๆนะคะ เขียนว่า Trump ตัด GSP ไทยไป 40,000 ล้านเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดข่าวกันเลยค่ะ
Labour Ministry has met with its officials to discuss solutions to the U.S. decision to suspend the privilege of the Generalized System of Preferences, or GSP, to Thailand, which subjects all Thai exports to the U.S. to duties.
เมื่อกี้นี้ที่นักข่าวพูดนะคะก็คืออเมริกาเขาบอกให้เมืองไทยเสียภาษีพอ export ของไทยนะคะไปอเมริกาค่ะเดี๋ยวเราจะมาฟังความคิดเห็นของรัฐมนตรีกับข่าวนี้ค่ะ
นี้มันหลากมิติ คนหนึ่งคนใดทำเรื่องใดไม่ได้หรอก มีผลประโยชน์หลายฝ่าย ทั้งนี้ทั้งนั้น ทั้งฝ่ายแรงงานฝ่ายต่างชาติต่างด้าวฝ่ายคนไทยเอง มีหลักอยู่อันเดียวว่าที่ไม่ยอมคือไม่ยอมว่า ให้คนต่างด้าวได้มากกว่าคนไทยนะครับ ซึ่งเท่าที่เขาขอมันอาจเกือบจะเป็นอย่างนั้นนะ เพราะว่า ILO เอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ย เขาเป็นมาตรฐานสากล เราไม่ได้เป็นมาตรฐานสากล แล้วเขาอยากให้ต่างด้าวเป็นมาตรฐานสากล เป็นเช่นนั้นคนต่างด้าวที่อยู่เมืองไทยจะได้สิทธิ มากกว่าคนไทย ซึ่งผมคิดว่ามันคงไม่เหมาะสม ก็ต้องเจรจากันกับเขาเฮ้ย คนไทยก็ยังไม่ให้ทำเลย อะไรก็ว่าไปนะครับ
ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาฟังรัฐมนตรีอีกคนนึงเกี่ยวกับข่าวนี้ค่ะ
การตัดสิทธิพิเศษ ภาษีทางศุลกากรหรือ GSP ของสหรัฐต่อสินค้าไทยที่นี้ก็จะทำให้สินค้าไทยที่ส่งออกไปขายยังสหรัฐแต่ละปีเนี่ยมีภาระที่ต้องจ่ายภาษีเพิ่มขึ้น 1,500 ถึง 1,800 ล้านบาท อันนี้ก็คือข้อสรุปทั้งหมด อย่างไรก็ตามประเด็นที่เป็นที่มาที่สหรัฐอ้างว่าใช้ เป็นเงื่อนไขในการตัด GSP ทำให้เรามีภาระเพิ่มขึ้น 1,500 ถึง 1,800 ล้านบาทต่อปีเนี่ยก็คือประเด็นในเรื่องแรงงาน
Basically นะคะข่าวอันนี้ก็แปลว่า เพราะว่าเราต้องเสียภาษี export ของไปอเมริกาค่ะ มันจะทำ benefit ให้คนทำงานต่างด้าวในเมืองไทยมากกว่าคนที่เป็น citizen ของเมืองไทยค่ะ แล้วทั้งสองรัฐมนตรีนะคะ คิดว่ามันไม่เหมาะสมค่ะ โอเคค่ะ วันนี้มีข่าวที่จะมาอัปเดตแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้ว subscribe ข้างล่างค่ะ แล้วก็ถ้าออกไปไหนใส่หน้ากากแล้วก็ล้างมือบ่อยๆด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บาย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ